ลืมเปิด ฮัลโหล test ได้ยินยัง โอเค ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เมืองเอลโดราโดอีกวันหนึ่งนะ เป็นไง คืออันเนี้ยเรากำลังนั่ง test ระบบอะไรอย่างหนึ่งอยู่ ถ้าเกิดว่าใครได้ตามผมทั้งฝั่ง YouTube และ Twitch เลย ก็จะเห็นว่าผมยิงสองฝั่งใช่ไหม แล้วยิงสองฝั่งไม่พอ รอบนี้คือ ฝั่ง YouTube เราจะเป็นไลฟ์เป็นแบบแนวตั้งใช่ไหม แล้วฝั่ง Twitch เราก็จะไลฟ์เป็นแบบแนวเป็นแบบปกติเนาะ อืม นี่เลยก็เลยแบบนั่งลอง test ระบบเลยนิดหน่อย test ก็เรียกว่า test ไปทำงานไปด้วยนะ เพราะแบบตอนนี้ก็นั่ง setting นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อยู่ อืม ก็เลยแบบเอออาจจะมีนู่นนี่ตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยสำหรับทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ ไอ้นี่เอาไว้ตรงนี้ตึ๊บ เราสามารถเอาไว้อย่างนี้ได้ไหมอะ อยากเปิด doc ไว้ตรงนี้ด้วยอะ เออ มันขึ้นแต่ของ Twitch <laughs> งั้นอย่างนี้แล้วกัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยว ตอบในนี่ก่อน ขอ test ฟังนิดนึงนะ ปิดนี่แล้วก็ โอเค อันนี้ถือว่าโอเค แล้วก็ถ้าเกิด เป็นของฝั่ง Twitch ล่ะ โอเค ทุกอย่างปกติดี แหมเรา test แบบนี้คือเรามีแผนจะทำอะไรอยู่อย่างหนึ่งไง จริงๆนะ มีแผนทำอยู่อย่างหนึ่ง แต่แบบต้องต้องรอก่อนอะต้องรอก่อน อืม ซึ่งมันก็ดูทุกอย่างมันก็ดูปกติดีเนาะ เออ โอเค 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 อ่า แต่มันจะลำบากตรงแค่แชทอย่างเดียวเหรอมั้งที่แบบขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ โอเค นั่งทำงานตะลอกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอ้ย ช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างแบบเปื่อย นี่คือแบบนั่งเปื่อยเลยอะเออไม่อยากทำงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องตื่นเช้าแบบ ออกจากเมืองก็น่าจะหกโมงเช้าอีกละมั้งอืม ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วแบบอืมอ่า เห็น <laughs> โอ้ย my god อืม เดี๋ยวขอเช็คอะไรนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งโอเค เราว่าเราไว้อย่างนี้ดีกว่า เออปิดอันนี้ เปิดอันนี้ ไว้ฝั่งนี้ตึ๊ด ตึ๊ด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 โอเค แล้วก็สวิชดูฝั่งนี้ อืม เพื่อแบบ ถ้าเกิดเราสามารถไลฟ์ในแบบ เช่นแบบไลฟ์เล่นเกมใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ไปด้วยได้ ก็อยากทำอยู่นะ <laughs> คือพอเป็นอย่างงี้ปุ๊บมันทำได้ก็จะสามารถนั่งทำได้แบบสบายๆเลยอะ อืม แต่มันอาจจะมี delay นิดนึงใช่ไหมประมาณวิสองวิป่ะเท่าที่ดูนะ เออ ประมาณวิสองวิมั้ง อืม แล้วแต่วันนี้ทุกคนเป็นไงบ้าง ผมก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะ เปื่อย <laughs> โอ้ย โอ้ย อยู่ๆก็ คือแบบกำลังจะหัวเราะใช่ไหมเออ <coughs> อยู่ๆก็คันคอขึ้นมาทันทีเลยแป๊บหนึ่ง อ่าค่อยยังชั่ว พอดีไปซดน้ำมันนิดหน่อย อืม <coughs> โอเค วันนี้ก็แบบไป ได้ออกไปธุระธุระตอนเช้าใช่ไหมพอไปธุระตอนเช้าเสร็จก็แบบนั่งขับรถไปนู่นไปนี่เลยแบบเออ แล้วคือเมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนนั่งหลังจากเคลียร์งานเสร็จใช่ไหมเรานั่งเล่นเกมกับเพื่อนอยู่แป๊บหนึ่งจะถึงจะบอกแป๊บหนึ่งก็ตีสามนั่นแหละ <laughs> เอ้ยคือแบบแล้วเราคิดสภาพดิ หลับตีสามแล้วก็ตื่นมาหกโมงเช้าแล้วขับรถอะสภาพผมก็จะค่อนข้างแบบ <gasps> สติหลุด สติแบบขับไปสติหลุดแน่นอนอะแบบ ขับขับแบบต้องแบบต้องหาเพลงแบบ เพลงร็อกหรือเพลงเมทัลฟังเลยแบบเพลงที่มันอืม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 อย่างนั้นอะ ไม่งั้นแบบไม่งั้นหลับจริงๆอะแล้วคือสภาพแบบทุกคนก็รู้ใช่ไหมในเมืองอะในเมืองตอนหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงประมาณช่วงนั้นน่ะรถแบบโอ้ my god ขับถ้าเกิดลองนับเวลาขับไปต่างจังหวัดกะ รถติดอยู่ในเมืองอะ เอาจริงๆนะไปถึงต่างจังหวัดแล้วล่ะ <chuckles> ใช่ไปถึงต่างจังหวัดแล้วล่ะเอาจริงๆอะ แบบใหม่ก็มากๆเลยอะแบบโคตรเป็น แล้วก็ไม่พอคือวันนี้ไปใช่ไหมพอไปเคลียร์ธุระเสร็จแล้วแบบนั่งยืดขาอยู่ในรถแป๊บหนึ่งระหว่างยืดขา ยืดขายืดแขนยืดตัวอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบมือดันมือออกไปข้างหน้าปุ๊บมือไปต่อยอะไรรู้ป่ะมือไปต่อยแต่ มือไปต่อยแต่ตรงรถอ่ะแล้วพอมือไปต่อยต่อยแต่ตรงรถปุ๊บอ่ะมันก็ไอ้นี่ดังปี๊ดใช่ไหมแล้วแล้วจังหวะนั้นอ่ะมันมีคนเดินมาข้างหน้าพอดีแล้วเขาเขาได้ยินเสียงปี๊ดรถเราเขาก็สะดุ้งอ่ะเฮ้ยอย่างนั้นอ่ะผมก็บอกขอโทษครับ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 ไม่ได้ตั้งใจขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจแค่แบบแค่ยืดนิดนึงนั่นแหละคือแบบเราแค่แค่อยากจะยืดแขนยืดขานิดหน่อยเองอ่ะทำไมอ่ะทำไมยืดยืดยืดแล้วแบบโดนบึกไปแต่เอาจริงๆนะถ้าเป็นถ้าเป็นเราเดินไปเราก็ตกใจอยู่ดีป่ะคือมันแบบตืดออกมาแบบลองคิดสภาพดิเดินในที่จอดรถใช่ไหมแบบเดินอยู่เดินอยู่ชิวๆไม่มีอะไรแล้วกำลังเดินผ่านรถคันหนึ่งแล้วอยู่ๆรถคันนั้นก็บีบแตรปี๊ดขึ้นมาแบบเงี้ยเป็นใครก็สะดุ้งป่ะ <chuckles> เราก็เข้าใจนะโอ้ยตอนนั้นก็เลยแบบเออจะหาเรื่องทำไงดีเออเราคงไม่สามารถอ้างได้ได้แต่อย่างเดียวขอโทษครับ I am sorry forgive me 許してくださいごめんなさいอย่างนั้นแหละごめんなさい許してอย่างนั้นเลยทีเดียวแบบไม่กอดมากๆอืมเช็คใจนิดหนึ่งนะตึ๊ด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 โอเคตึ๊ดอ่าโอเคโอเคพอดีกำลังลองโปรแกรมอะไรหลายๆอย่างอยู่ตอนนี้พูดเลยนะ <laughs> คือแบบนั่ง test ทุกอย่างจริงๆ literally ทุกอย่างจริงๆเลยถ้าอยากคือถ้าสำหรับฝั่ง YouTube ผมว่าอยากถามทุกคนว่าเสียงเสียงเนี้ยยังปกติอยู่เปล่าหรืออะไรมันถ้าปกติจะได้โอเคอืมถ้าเกิดว่าไม่ปกติผมไม่ได้นั่งแก้นู่นนี่นั่นได้ระดับหนึ่งเลยอย่างเช่นเสียงดังไปหรือว่าหรือว่าโมเดลกระตุกอย่างปัจจุบันอืม <chuckles> โอ้ยโมเดลกระตุกเฉยเลยอะก็เลยแบบนั่งดูอยู่ว่าอะบางทีเราอาจจะต้องแก้ยังไงอย่างงู้นงี้นั้นอะไรอย่างงี้มั้งอืมแบบเบลอหรือเปล่าไม่น่าเบลอมั้งอืมไม่น่าเบลอหรอกถ้าไม่เบลอก็ตาเราเบลอเองเนี่ยแหละ <laughs> โอ้ย my god อืมอ๋อแล้วก็แล้วก็มีเรื่องประกาศนิดหน่อยนะตอนวันที่ยี่สิบแปดนี้จะมีงานอะไรสักอย่างนะของเกี่ยวกับของช่องเรานะอืมถึงแม้ว่ามันจะไปตรงกับวันก็ยังคิดอยู่เผลอๆจะเลื่อนไปยี่สิบเก้าด้วยซ้ำคือวันที่ยี่สิบแปดเพิ่งมีข่าวร้ายมาเนาะสำหรับวงการวีอ่ะก็มันจะมีวีคนหนึ่งเขากำลังจะแกรดเนาะที่เขาไลฟ์มานานแสนนานอืมก็เลยแบบแล้วผมก็ติดตามคนนั้นอยู่ด้วยไงก็เลยอืมจะเลื่อนดีไหมนะ <laughs> เฮ้ยไปดูกันอีกทีเดี๋ยวอาจจะเลื่อนอ่ะอาจจะเลื่อนอาจจะเลื่อนแบบไปก่อนไม่ก็ไปหลังนั่นแหละอืม ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่คนก็ทุกคนก็ได้ได้ได้เห็นข่าวแล้วป่ะคือแบบตอนที่ผมกำลังนั่งเซตนู่นนี่นั่น set stream ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่อะก็แบบอยู่ๆก็เห็นเด้งขึ้นมาใน ทวิตเตอร์อะ ก็แบบหืม เฮ้เป็นข่าวที่ไม่คาดฝันมากๆเลยก็เลยแบบแปลกใจ ค่อนข้างแปลกใจแบบแปลกใจเลยอะ เลยไม่รู้แบบอืมทำเอาไงดี ไม่คิดว่าคนนี้เขาจะไปจริงๆนะแบบไม่คิดเลยแต่นั่นแหละ ทุก ไม่ว่ายังไงก็ต้องมีวันลาจากเนาะ แต่อย่างเราน่าจะอีกสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆ <laughs> โอ้ my god ตก โอเค ว่าแต่ สงสัยอยู่นานแล้ว เราสามารถเพิ่ม bitrate ตรงนี้ได้ไหม แบบเพิ่มกลาง live stream เลย ไม่น่าได้มั้งอืมไม่น่าได้หรอก ไม่น่าได้ไม่น่าได้ อือ โอเคเดี๋ยวนั่งพิมพ์งานสักหน่อยนะแบบตึ๊ด เอาจริงๆนะแอบแอบหนีไปเล่นเกมได้ไหม <laughs> คืออยากแอบแอบหนีไปเล่นช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยคือกำลังติดเกม Once Human อยู่มากๆไงเล่นเล่นกับเพื่อนเพื่อนวีอ่ะเพื่อนเพื่อนวีฝั่ง Twitch ไงก็เลยแบบอืม เพราะก็ค่อนข้างสนุกดีอะแบบไปเรื่อยอะ สร้างตอนแรกก็เล่นเน้นแบบเน้นยิงนู่นนี่นั่นแต่พอมาเราก็เริ่มจะแบบเน้นสร้างบงสร้างบ้านทำนู่นทำนี่แล้ว เราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะขนาดนั้นนะเอาจริงๆแต่แบบเกมมันถือว่าเล่น survival ไปเรื่อยๆเป็นเกม คล้ายๆแบบ อะไรนะมันเรียกว่าอะไรอะ Ark ไม่ใช่ไม่ใช่ Ark Ark มันคนละแบบ อืม Infestation เหรอ น่าจะ Infestation ก็ไม่ใช่ เออ นึกไม่ออกฮะ อ๋อสวัสดีครับคุณมากยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองเอลโดราโดและสวัสดีจากรัสเซียฮะรัสจากรัสเซียเหรอ ก็สวัสดีนะครับถือโอกาสเลยเลื่อนนี้ขึ้นมานิดหนึ่งตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเป็นไงบ้างที่ที่รัสเซีย เราเวลาจะพูดต้องกระดกตัว อาร์ มาแบบ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการ follow นะครับมันไม่เด้งเดี๋ยวมันไม่เด้ง <laughs> โอ้ย ทำไมมันถึงไม่เด้งนะแล้วแป๊บหนึ่งนะ อ๋อของทางฝั่ง YouTube ไอ้นี่มันตัวเราบังเนาะอืม ถ้างั้นก็ทางฝั่ง YouTube ก็ทำไงดีนะ เอโต เดินขึ้นมาหน่อยตื๊บตื๊บประมาณ มันจะมันจะทับกันหมดเลยอะดิ เอาไว้อย่างนี้แล้วกันนี่ สำหรับคนที่ดูแชทของจากฝั่ง YouTube นะแหม โอ้ย เป็นไงบ้างครับวันนี้ สบายดีไหม ยังกินข้าวอะไรอย่างงี้หรือยัง อืม ที่ตอนนี้ที่รัสเซียเวลากี่โมงนะ เออ ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงนะที่รัสเซีย <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ากี่โมงด้วยดิ ผมไม่เคยจำเวลาทางทิศฝั่งนั้นเลย เออ ตัวแอบ search แป๊บหนึ่งนะ รัสเซีย time zone <laughs> อ๋อ บ่ายสาม โอ้ บ่ายสาม บ่ายสาม อืม ทางทวิชค้างไปแล้วเหรอ ก็ไม่ค้างนี่ ของบ่ายสามนี่เอง ถ้าบ่ายสามก็น่าจะยังทำงานหรือนู่นนี่นั่นหรือเรียนหรืออะไรอย่างงี้กันอยู่ป่ะ หรือไม่ก็แบบ ยิ่งวันนี้วันไอ้นี่นี่เนาะ วันอังคาร ใช่ เราต้องหันมาดู <laughs> ต้องหันมาดูสักหน่อย มันเป็นวันอังคารน่ะเนาะ ก็แบบ โอสการ์ซัก คือไม่รู้ภาษารัสเซียนะ เราไม่รู้ภาษารัสเซียเลย เราขอเป็นนิฮงโกะไปแทนแล้วกัน โอสการ์ซัก โอส 今日は良い仕事だね。何の仕事かわからないんだけど。 <laughs> โอ้ย เป็นกินข้าวหรืออะไรอย่างงี้ยัง ถ้าเกิดกินแล้วก็มีเมนูให้ลองไหม มีเมนูให้ลองไหม ผมยังนึกไม่ออกเลย ถึงแม้ว่าวันนี้ตอนเที่ยงผมจะได้กินชาบูกับเราที่คนที่ทำงานก็ตาม แต่ก็แบบยังอยากกินข้าวเย็นอยู่เลย ถึงปกติผมจะเป็นพวกแบบลดอาหาร ถ้าเกิดว่ากินชาบูจะกินน้ำมื้อเดียวแต่มันเริ่มหิวแล้วอะ มัน มันจะตะบะแตกอะ <laughs> มันจะตะบะแตกมันก็โชว์ก็ได้อะ มัน มันไอ้นี่อะเนาะ มันหิว อืม มันหิว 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 เดี๋ยวขอเปิดเช็คอะไรอีกนิดนึงนะ เพราะเนื่องจากอย่างที่บอกตอนนี้เรานั่ง test ระบบ stream ทั้งสองฝั่งโดยการฝั่งหนึ่งเป็น short อีกฝั่งหนึ่งเป็นไอ้นี่อะ อืม คิดว่าพอได้อยู่ เออ คิดว่าพอได้ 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 ตึ๊ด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  โอเค ในไลฟ์ที่ผ่านมาที่ผ่านมาปกติผมจะมีนี่ใช่ไหม ผมจะมีบอกว่า เวลาผม ผมมันจะเสพติดโคล่าใช่ไหม ผมจะลดโคล่าด้วยการออกข้างนอกแล้วค่อยดื่ม กลายเป็นออกมาทุกวันเลย ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็นแบบเมื่ออยู่แต่เมืองผมจะดื่ม สรุปนะ สรุปพูดเลยว่าเสพติดโคล่ามากๆลงแดง <laughs> คือแบบเป็นเราออกไปทำธุระข้างนอกทุกวันเลยเชิญแล้วแบบไม่ได้ดื่มโคล่าสักวันแล้วมีอยู่วันหนึ่งไม่ไหวแล้ว ซื้อซื้อกินเถอะไม่ไหวแล้วอยากดื่มโคล่า <laughs> แบบอยู่ๆก็หัวร้อนทำนู่นทำนี่อะไรไม่ได้เลยหัวร้อนมากๆแล้วหัวร้อนหัวร้อนมากๆกูแบบเออโอเคซื้อกินดีกว่าแล้วก็ไปจัดเต็มเลยจ้ะสองลิตรเนี่ยตอนนี้ก็คือมีสองลิตรอยู่ข้างๆไงนั่งดื่มอยู่ไปเรื่อยแบบไม่ก็มากๆจึ๊บ โอเค เดี๋ยวไว้คราวหน้าต้องทำแก้ตรงนี้ แล้วก็แก้ตรงนี้ อ่า โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ตอน อันนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องแก้ตรงไหนอะไรยังไงเนาะ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวไว้เอาแผ่นศิลามาแปะเอาไว้ดีกว่า จริงๆเราน่าจะมีแผ่นศิลาอยู่นะ แต่หาไม่เจอ หรือว่าในนี้ไม่ได้ใส่ไว้นะ อืม น่าจะไม่ได้ใส่ไว้ พอเป็นอย่างนี้ก็แบบ คือตรง ไว้อย่างนี้ละกัน อืม ไว้อย่างนี้ละกัน เออ อาจจะดูดีขึ้นหน่อย ไว้ ไว้ค่อยแก้คราวหลังนะ ไว้ค่อยแก้คราวหลัง ไว้ค่อยแก้คราวหลัง ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ มัน setting ไม่ทันนะ <laughs> มันไม่มีความเป็น professional เลยนะเราจริงๆ พอทำแบบเนี้ย ตึ๊บ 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 เอาบังตัวเราไว้เนี่ยแหละ ตึ๊บ ก็เลื่อนขึ้นมาหน่อย ตึ๊ด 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 โอเค คิดว่าน่าจะดูดีขึ้น เดี๋ยวเรา test ฝั่ง YouTube นิดนึง ตึ๊ด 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 เทสโต พิมพ์แค่ฝั่ง YouTube ให้ขึ้น เทสโต ขึ้นไหม ทำไมตัวมันกระป้อยจังเลย ตัวมันกระป้อยจังเลย แป๊บนึงนะ เออ โต ลองลดลงดูหน่อย ตึ๊ด ประมาณเท่านี้ แล้วก็ เออ ประมาณเท่านี้ เออ ประมาณเท่านี้ก็เท่าที่ดูก็น่าจะโอเคมั้ง ถึงมันจะไม่ค่อยชัดขนาดนั้นก็ตาม มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่มันก็โชว์กันได้อะเนาะ ตัวมันกระป้อยจังเลยอะ ถ้างั้นถ้าเกิดตัวมันกระป้อยขนาดนี้เดี๋ยวแก้ตรงนี้ก่อน ตึ๊ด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  อืม ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เราเริ่มทำการตบตีกับเทคโนโลยีนะ ตบตีกับเทคโนโลยีจริงๆอ่ะ เอโต เรา logout อันนี้ตึ๊บ มัน มันไม่น่าจะดับหรอก แล้ว login อันนี้ ตึ๊ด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  เข้าไอ้คราวนี้ โอเค เท่าที่ดูไม่ดับ ถือว่าโอเค เป็นเรื่องที่ดี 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 แล้วก็ตึ๊บ continue allow ไม่ allow มันก็ไม่ให้เราเข้า เข้ามาทำใน account หรอก จริงไหม อืม ตึ๊บ เอ่อ สักประมาณเท่านี้ แล้วก็ save setting ตึ๊บ copy copy เนี่ย อันเก่ามันก็จะหายไป ตึ๊บ ตึ๊ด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  โอเค อันใหม่ก็เดี๋ยวไว้รอ test test ใหม่อีกทีหนึ่งนะ อืม มันคืออันไหนวะตึ๊ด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 อันนี้ป่ะ หรืออันนี้ อันนี้แน่เลย อันนี้แน่เลย น่าใช่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแก้ใหม่อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้แหละมั้ง <laughs> ประมาณนี้แหละมั้ง เราก็ไม่รู้ว่ามันทำไง ตอนนี้ก็แบบนั่งงงนั่งงมไปเรื่อย นั่งงมไปเรื่อยเปื่อยนะ อืม เออ แต่พูดถึงเห็นไอ้เนี่ย เห็นไอ้ช่วงนี้ Helldiver มันกำลังจะอัปเดตอะไรใหม่ใช่ไหมอัปเดตแบบอัปเดตที่ มาวันนี้ป่ะ มาวันนี้ป่ะ Helldiver อัปเดตวันนี้ป่ะ คือ เหมือนจะอัปเดตวันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดอะ อัปเดตไอเนี่ยไอไอเรียกว่าอะไรนะ ไอ ความยากระดับสิบอะเออความยากระดับสิบ ซึ่งความยากระดับสิบนี่มันน่าสนใจมากเลยเอาจริงๆก็เลยกะว่าอาจจะกลับมาโหลดไปเล่นใหม่หรือว่าอะไรอย่างงี้นะ อืม อาจจะเป็นอย่างนั้น อืม โอเค ยืดเส้นยืดเส้นยืดสายนิดหน่อย อ๋อมันพิมพ์อย่างนี้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อ่าโอเค get light ตัวตัวนี้อาจจะช่วยได้อยู่ ช่วยได้อยู่ ช่วยได้อยู่ อืมแป๊บหนึ่งครับปวดหลังอ่าอ่าทำงานสักพักเลยปวดหลังอ่ะอ่า โอเค ให้เองชัวร์ตึ๊บ สามารถพิมพ์พูดคุยกันได้นะ ไม่กัดไม่กัด ไม่กัดแน่นอน ไม่กัดหรอกก็จะกัดตัวเองเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ละแล้วเราจะกัดตัวเองทำไมวะเนี่ย ถ้าทางเราจะเริ่มหิวจัดแล้ว <laughs> คือแบบตอนนี้เริ่มหิวหิวข้าวขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะพูดเลย เพราะแบบยังไม่ได้กินข้าวเลยอะหรือว่าเราจะแอบ แอบหนีแล้วไปกินข้าวดีไหมนะ โอ้ย แอบแอบหนีแล้วไปกินข้าวดีไหมเนอะ เริ่มเริ่มชั่งใจ เริ่มชั่งใจหนักมาก อืม บิงบิง <laughs> โอเค นั่งเช็คนู่นนี่นั่นเลยนิดหน่อยนะ อืม แต่วันนี้ก็ถือว่ามา test ระบบได้ถือว่าโอเค ค่อนข้างดีเลย จากที่ดูตึ๊ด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 มาก็อย่างฝั่ง YouTube ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ สามารถไอ้นี่ เราสามารถยิงไลฟ์ได้แบบปกติเนาะ ส่วนฝั่ง Twitch ก็เป็นแบบจอเต็ม ซึ่งแบบถือว่าโอเคดีมากไหนเปิดฟังหน่อย แล้วก็ฝั่ง YouTube อะ เออ ถือว่าดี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 ถือว่าดีถือว่าดี จึ๊บ ได้เป็นวันนี้เผลอๆอาจจะได้มาแค่แป๊บเดียวเนี่ยมานั่ง test นู่นนี่นั่นแล้วแบบ คือพอจะพอจะนั่งทำงานอะนั่งทำงานแบบนั่งทำงานตรงเนี้ยหน้าคอมแล้วแบบอยู่ๆมันก็ต้องแบบ ทำงานคุย ต้องไปคุยต่อหน้าเฉยเลย โอ้ยวันนี้อึ้งขออภัยนะที่มาแป๊บเดียวจริงๆอ่ะอืมมาแป๊บเดียวจริงๆงั้นวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะทุกคนก็ไปด้วย แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มา test ระบบกันนะ ก็ขอให้โชคดีทุกคน บ๊ายบาย